สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาที่หอวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ เราก็ยังจะบ่แวะที่หอวัฒนธรรมนี่เตื้อนะครับ เราขี่รถ เอ่อ ซื้อไปก่อนนะครับเนาะ ซื้อไปก่อน เราก็เลยอันหอ หอวัฒนธรรมไปน้อยหนึ่งนะครับเนาะ เลยมาถึงสักมอกแยกเนี่ยนะครับ ก่อนจะถึงแยกเนี่ยจะเห็นว่าซ้ายมือนี่จะมีลานกว้างๆคนจ้างเอารถไปจอดนะครับ เราลอง เอ่อ เข้าไปแวะดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีอาคารอยู่หลังนึงนะครับ เหมือนกับเป็นพระวิหารนะครับ มีป้ายเขียนว่าหอคำพญามังรายนะครับเนาะ หลายคนอาจจะบ่ฮู้นะครับว่าที่นี่นะครับมีหอคำพญามังรายนะครับ ไปครับ ไปกับลุงตรีโว เหมือนเดิมเนาะครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ หอคำพญามังรายนี่คิดว่าหลายคนนะครับเนาะ เอ่อ บ่ฮู้ว่ามีอยู่ที่นี่นะครับเนาะ พอดีวันนี้กายมาหันนะครับ ก็เอามา เอ่อ เผยแพร่เอ้เนาะ เอามาให้อันเจ้าหมู่เจ้าจุม ได้ฮู้นะครับว่าที่นี่มีหอคำพญามังรายตัวนะครับ เผื่อใครที่ เอ่อ มาแอวมาแหวงเมืองเจียงใหม่กะ ก็ว่าคนเจียงใหม่ที่บ่ฮู้กะนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ทางด้านในของหอนี่นะครับ ก็จะมีรูปหล่อนะครับ ของพญามังรายนะครับเนาะ เอ่อ เป็นรูปหล่อของพญามังรายเพิ่นนั่งอยู่นะครับ แล้วก็ด้านขวามือก็จะมีพระพุทธรูปปางประธานพรอยู่แห่งองค์นะครับ ก็น่าสนใจทั้งคู่นะครับ มีอันตุงกระด้างเปิ้นแกะไว้จัดงามนะครับเนาะ สำหรับพระพุทธรูปที่ยืนอยู่นี่นะครับ เอ่อ เปิ้นชื่อว่า เอ่อ พระเจ้าข้าคิงนี่นะครับ เอ่อ ซึ่งคำว่าข้าคิงนี่ก็แปลว่ามีก้าเต้ากับนี่นะครับเนาะ ก็แสดงว่ามีสัดส่วนทั้งหลายเนี่ยเต้ากับพญามังรายนะครับเนาะ ก็แสดงว่าพญามังรายเนี่ยเปิ้นมี อ่า สันฐานนะครับ มีความสูงความอะไรอย่างก็ประมาณเต้าเต้ากับพระองค์นี้นะครับเนาะ เจ้าบักเก่านี่เปิ้นจ้างชอบทำนะครับ เป็นพระ อ่า ข้าชิงนี้ไว้นะครับเนาะ ก็พญามังรายมีคุณูปการกับอันเมืองเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะสร้างเมืองเชียงใหม่แล้วก็ทำให้มีความ เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอดนะครับเนาะใครมีเวลาก็มานะครับมาเยี่ยมมาใจนะครับมาไหว้มาสา พญาป้อเมืองนะครับผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ของเรานะครับเนาะ มาหอมมาทำบุญก็ได้นะครับเพื่อเพื่อนจะได้เอาไว้ทนุบำรุงหรือปรับปรุงหรือว่าพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับเนาะคือสมกับเกียรติภูมิของเปิ้นน้อยครับ อ่ะเราดูหอคำพญามังรายพอสมควรนะครับตอนนี้เราย้อนไปที่หอกลางเวียงนะครับเนาะ หอกลางเวียงเนี่ย เปิ้นว่าเป็นศูนย์มรดกเมืองเชียงใหม่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นหอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่หรือว่าเป็นหออัน พื้นถิ่นศิลปะล้านนาเนี่ยเป็นหอหลายอย่างนะครับเนาะเฮามาตั้งหลังนะครับวันก่อนนี้เราได้ไปดูนิทรรศการเนาะมาตั้งเดียวกันนะครับประตูตั้งหลังนี่ก็จะมีห้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟน่าฮักน่าฮักชื่อว่าแกลเลอรี่กาแฟดริปเชียงใหม่นะครับเนาะ วันนี้เราลองมาชิมกาแฟเปิ้นสักหน่อยครับไปไปตัวกันครับเตียวเข้าประตูมานะครับเนาะ เตียวเข้าประตูตั้งหลังมานะครับก็จะได้บรรยากาศดูย้อนยุคนะครับเพราะว่าอาคารโบราณหลังนี้เนี่ย เดิมแต่แต่เนี่ยเป็นคุ้มเจ้านะครับคุ้มเจ้าเชียงใหม่เนาะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเป็นตะกอนนี่ใครบ่ได้เข้ามาเตียวแถวนี้นะครับอันนี้ก็โลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็สามารถมาเตียวดูคุ้มเจ้านะครับเนาะ จากคุ้มเจ้าเพิ่งก็เปลี่ยนเป็นศาลากลางนะครับเนาะ จากศาลากลางตอนหลังนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นหอศิลป์เพื่อประโยชน์แก่บ้านเมืองต่อไปนะครับสำหรับร้านกาแฟนี่นะครับโอ้ต่างในเพิ่นตกแต่งง่ายๆนะครับบ่ได้ยากอะไรอย่างแต่ว่าน่าฮักดีนะครับ มีกาแฟให้เลือกหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะกาแฟดริปนี่นะครับ ใครที่มักกาแฟที่แบบใจดริปหรือว่าใจน้ำฮ้อนยดยดยดเอานี่นะครับเนาะอย่างที่เห็นนี่นะครับรสชาติก็จะมีตั้งแต่เบาๆนะครับกลางๆหรือว่าจะเข้มข้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากคนกินกาแฟดริปนี่มักจะชอบรสชาติกลางๆเบาๆนะครับเนาะ ก็นอกจากกาแฟดริปก็ยังมีกาแฟอย่างอื่นแหมนะครับใส่นมบ่ใส่นมมีหมดนะครับเนาะ เราสั่งกาแฟแล้วก็ไปซ้อที่นั่งนะครับมีตึงในตึงนอกนะครับเนาะ ก็สามารถนั่งเหมือนนั่งในสวนนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของอาคารของตึกเก่าแห่งนี้นะครับเนาะ ก็มีองค์ประกอบที่งดงามนะครับสำหรับตึกหลังนี้นะครับ เฮาก็สามารถที่จะเตียวขึ้นไปได้นะครับ จะมีบันไดไม้ขึ้นไปนะครับเวลาเตียวบันไดไม้นี่มันได้ความรู้สึกเหลืออันการที่จะเตียวบนปูนนะครับเนาะ แล้วก็ไปเตียวดูตังบนได้นะครับอยู่ชั้นสองดูลงมาชั้นลุ่มก็จัดงามนะครับ หรือว่าจะอยู่ชั้นลุ่มมีเตียวขึ้นเออดูขึ้นไปชั้นบนก็งามเหมือนกันนะครับเปิ้นจัดสวนจัดงานไว้นะครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับเนาะ เฮาก็ เดินแอวอย่างให้มีความม่วนอกม่วนใจนะครับเนาะ ก็สร้างความสุขง่ายๆนะครับความสุขที่บ่ยากนะครับอยู่แถวกลางเวียงนี่บ่ได้เฮาเตียวเตียวมานะครับสั่งกาแฟอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็มานั่งรับบรรยากาศนะครับเนาะ สายลมเย็นๆนะครับตีโล่งๆมีสวนนิดหน่อยนะครับ ร่มเงาของอาคารก็คือความร่มรื่นเย็นสบายนะครับหน้าฮ้อนที่นี่ก็เย็นนะครับ ใครที่มีเวลานะครับมาลองจิมกาแฟนะครับมีตึงฮ้อนมีตึงเย็นนะครับใส่นมบ่ใส่นมมีหมดนะครับเนาะ มานั่งจิบกาแฟนะครับชมสวนไปนะครับมีสวนแคคตัสสวนอะไรอย่างให้ดูก้อยๆดูก้อยๆแล้วเลียดกาแฟไปนะครับ ชีวิตก็จะมีความสุขนะครับความสุขง่ายๆใจกลางเมืองเนาะเราก็ปล่อยเรื่องที่ยุ่งหัวใจให้มันออกไปนะครับแล้วเราก็มาพักผ่อนจิตใจกับความสงบเย็นนะครับเนาะ ทำกายและใจให้เป็นสุขนะครับเพื่อว่าเราจะได้มีแรงที่จะ ก้าวเดินต่อไปนะครับเนาะวันนี้มาแนะนำร้านกาแฟกับหอคำนิดหน่อยนะครับเนาะแล้วเราก็ปะกันแหมในคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ